สวัสดีครับวันนี้ลุย Channel ครับพามากินนะครับ วันนี้พามากินข้าวมันไก่ ร้านอร่อย สำหรับผมนี่ที่สุดในสวนผึ้งเลยนะครับข้าวมันไก่ เดี๋ยวนี้มากับครูแฟรงค์ครับแสงมันจะย้อนหน่อยนะ นี่ very good อีกแล้วมัน
Very good.
very good ทุกอย่างครับ โอเคครับเดี๋ยวรอข้าวมันไก่มาก่อนนะครับ โอเคครับนี่ก็ได้ข้าวมันไก่ไปแล้ว เป็นไง นี่แบบ โคตรพิเศษไก่น่องล้วนๆ ธรรมดา สามสิบห้าบาทครับ พิเศษสี่สิบบาทห้าบาทครับโคตรเยอะ ร้านจิ้มไปเลย โอ้โห แน่นเขาบอกเลยว่าแน่น ดูของครูแฟรงค์หน่อย นี่แฟรงค์พิเศษไหม
พิเศษสิครับ
นี่
ดูจากหุ่นแป๊บนึงแล้ว
<laughs> ก็ อยู่ตรงข้ามร้านจอเจ้าคุณนะ เออเลยอำเภอสวนผึ้งมาก็ สองกิโล ฝั่งขวามือร้านตรงข้าม จอเจ้าคุณอ่ะ น่าโดนทุกคำ ดู โอ้โหกับนักรีวิวแม่งดูดิ โดนก็ไปคำตรงนี้ก็ถึงกับจุก อือหือ นั่นแหละ ต้องคำนี้ครับแน่นๆอยู่ไหนวะ บ๊อบ นี่เป็นไงโอ้โหคนนักรีวิวดูดิ น้ำเขียวนี้เอามาจากบ้านเลยครับ อือหือ เป็นไงครับครูแฟรงค์แน่นไหม
แน่นมาก
ไปเข้า
ขึ้นมาขึ้นมาปลาย
ขึ้นมาไป ร้านจะหยุดทุกวันพุธ
ทำไมครับ
เราลุงถามลุงลุงหยุดทุกวันพุธใช่ไหมครับ ครับ
อ่ามีอะไรคนดูของเราคอมเมนต์มาว่าทำไมถึงหยุดทุกวันพุธครับ
อืม เดี๋ยวลุงก็ต้องไปเตรียมของนะขายของนะลูกเอ้ย
อืม อ้าว คอมเมนต์มาอีกแล้วครับ
<laughs> อัดวิดีโอไว้เลย
เนาะ
อือหือ นี่ครับ น้ำซุปนี่กินธรรมดาไม่ได้นะครับร้านเนี้ย กินยังไงครับผู้แบงค์
กินยังไงครับคุณเบน
เฮ้ยนี่น้ำซุปให้ดูหน่อยครับ
วิธีกินน้ำซุปนะครับที่ถูกต้อง
เออ
ยกขึ้นมาครับ
โอ้โหเสียงสุดยอด นี่ครับ ไปก่อนครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ